สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามากิ๋นเป็ดย่างเนาะ กิ๋นแบบธรรมดาเนี่ยแหละเจ้า กับข้าว ป้าดาวเอาข้าวเหนียวมากับ แล้วก็มีน้ำพริกตวยเนาะ ป้าดาวเปิ้นกิ๋นกับน้ำจิ้มข้าวสวย โอ้ย บ่ต้องจิ้มเจ้า อร่อย อร่อยเจ้า <coughs> ชอบอย่างเดียวเจ้า บ่มีกลิ่น เป๋นเป็ดปักกิ่งนะเจ้า เป็ดปักกิ่งเนาะ ของเกาหลี ป้าดาวหั่นนี่ครึ่งตั๋วเจ้า น้ำซาเน่อนี่นะ ป้าดาวกิ๋นข้าวกับอันเป็ด กิ๋นกับน้ำพริกกะเจ้า แม่นแล้ว ถ้าบ่มีน้ำพริกป้าดาวไปลืนลงบ่าเจ้านี่ มันบ่ใจ้เผ็ดนี่เจ้า ลืนบ่ลงแหละ อร่อย กำเดียวจะไปซื้อมาไว้ก่อน เปิ้นจะอยู่ในแพ็คในถุงอย่างดีเจ้า ถ้าบ่มีน้ำพริกป้าดาวกิ๋นบ่ลงแล้วเจ้า มันจืดอีกอะ มันก็เป๋นรสชาติของเป็ดอะเนาะ เป็ดย่างเจ้าเนี่ย ป้าดาวจะได้บ่กิ๋นข้าวสวย กิ๋นกะเจ้า พอดีมีข้าวนึ่งตวย ป้าดาวจะเอามาจิ้มน้ำพริกเจ้า ป้าดาวว่ากิ๋นหมดปะนั้นนะ บ่หมดเจ้า อันนี้เนื้อตางหน้าอกมันนะเจ้าเนี่ย ป้าดาวมาตางกระดูกนี่เจ้า อร่อย อร่อยแต๊นะเนี่ย เสื้อตี้ป้าดาวใส่นี่นะเจ้า เป๋นเสื้อคลุมเน่อ เพราะมันหนาวเนาะ อยู่ในบ้านใส่เสื้อสามตั๋วเจ้า มันจะหนาวอย่างบ้านเฮานะเจ้า ต่ำสุด 1 เจ้า จะติดลบละ อันนี้ตรงปีกมันเนาะ ตรงขามันอยู่ตรงนี้เจ้า <laughs> อร่อย <laughs> เป็ดตั๋วนี้ประมาณ 240 บาท ต๋อนนี้เงินมันถูกมันก็ 1,000 เยนเจ้า 1,081 เยน ประมาณ 240 บาท ต๋อนนี้เงินเยนมันละหือละ 100 เยนน่ะ 100 เยนเท่ากับเท่าไหร่ 24 บาทกะ 25 บาทกะ หรือว่า 23 บาท บวกไปกะเจ้า 1,000 เยน 100 เยน 10 ครั้งเจ้า 10 เหรียญเนาะ ก็เป๋น 1,000 เยน เอาละ อู้ไปอู้มา อู้เรื่องเงินแหมละ ก็แต๊กั๋นเนาะ ว่าซื้อมาตั๋วนึ่งละหื้อ เยียะกั๋นเนาะ เฮาต้องบอกมันก่อน ชาเขียว เนื้อหน้าอกเจ้า มันไปหมดว่ะเจ้าข้าวเหนียวนี่ กิ๋นข้าวอย่างป้าดาวนี่นะเจ้า ป้าดาวจะเอาโครงมันเนี่ยเจ้า <laughs> แง่นโครง แง่นโครงเป็ด จะอิ่มแล้วเจ้า ถึงเอาโครงเป็ดมากิ๋นนี่นะ แม่ป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ ไหวแล้วเจ้า อิ่มละ กิ๋นเยอะนะเจ้า ส่วนนี่หมดไปแล้วนะเนี่ย เหลือก้าเนื้อหน้าอกกับกะแล้วโครงมันเนาะ กิ๋นนี่ไปแหมขาแล้วเนี่ย แม่ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหมดแก้วแล้วเจ้า อ้อ อิ่ม